สวัสดีครับใช้เสียงดังไม่ได้นะครับวันนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านล่างคอนโดไอ้ที่จะเป็นห้องฟิตเนสนะฮะมันมีจุดพักอยู่ตรงนี้ก็พอดีคุณนุชกับลูกสาวครับไปทําธุระฮะคุณนุชต้องพาลูกสาวไปมอบตัวลูกสาวทําผิดกฎหมายทุยไม่ใช่นะฮะแต่สอบสอบเข้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็วันนี้เป็นวันมอบตัวก็ตื่นเต้นครับ คุณนุชกดสตังไปห้าหมื่นบาทกดตังไปมอบตัวลูกสาวนะครับก็เลยมานั่งคิดว่าเออถ้าเกิดกูไม่ได้ทําธุรกิจนี้กูจะหาเงินที่ไหนไปไปใจ่ายให้ค่าเทอมลูกวะสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีคุณเต้ด้วยครับช่างเชื่อมออนไลน์สวัสดีจ้านะก็เลยตอนนี้กําลังจะรอว่าจะไปรับคุณนุชกับลูกหลังจากเสร็จภ,ภารกิจแล้วออกมาเร็วเกินไป ลืมกุญแจไว้เข้ากับเข้าห้องไม่ได้ก็เลยจะต้องมานั่งรออยู่ใต้คอนโดก็เลยเอาเวลานี้มาคุยกับพี่ๆทุกคนครับคือคือช่วงนี้เนี่ยมีคนทักมาหาผมเยอะแล้วก็มีคนทักมา,าเยอะมากแล้วก็จะบอกว่าไอเดียเขาทักมาสอบถามว่าไองานที่ผมทําอยู่ตอนนี้งานที่พี่ๆน้องๆพวกเราทํากันอยู่ตอนเนี้มันปลดหนี้ได้จริงหรออุย้ยหล่น แล้วทําไมนะฮะแล้วทําไมมันถึงปลดหนี้ได้เออผมก็เออวะก็ก็กทําไมวะก็เลยมานั่งคิดดูโรงเรียนไหนจ่ายแพงจังผมเคยเจอโรงเรียนที่จ่ายแพงกว่านี้ด้วยนะครับแสนกว่าบาทครับอันนี้แค่หนะ้าหมื่นฮะยังยังถือว่าอยู่ในเลนที่เออกลางๆนะฮะกลางๆนะนะครับในกรุงเทพจ้ะสวัสดีทุกคนครับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะก็ มานั่งวิเคราะห์ครับว่าเอ๊ะทำไมงานอินดีมของเรามันถึงปลดหนี้ได้วะก็เลยมาสร้างเป็นคอนเทนต์วันนี้ว่าเอาชิปหายนี่กูไลฟ์เฟซเฟซบุ๊กตัวเองโอ๊ยขอโทษครับขอโทษขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับที่อยู่ในเฟซส่วนตัวนะฮะผมตั้งใจจะไปไลฟ์ในเพจกูกดผิดอีกแล้วครับอ่าไม่เป็นไรโกออนต่อแล้วกันเนาะพ <laughs> ลาดพขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจอ่คือจะบอกว่า พอมานั่งวิเคราะห์ต่อเลยกู <c oughs> ทักทายกันไว้นะฮะอพอมานั่งวิเคราะห์ดูเนี่ยปรากฏว่าเออที่อินดีมเนี่ยมันปลดหนี้ได้เนี่ยเพราะว่ามันมีอยู่มันมีอยู่สี่ข้อที่ชัดมากเออแล้วก็เลยถือโอกาสเอามาบอกกับทุกคนที่กำลังจะทักมาหาผมหรือทักไปหาพี่ๆน้องๆอินดีม e ของเรากันเนี่ยนะฮะอืว่าเออ มันมีสี่ข้อนี้มันก็เลยทําให้เราปลดหนี้ได้ง่ายขึ้นเออผมก็ตกใจพี่กูมากูมาไลฟ์ผิดที่ฮะมไม่เป็นไรแล้วกันข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งทำไมมันถึงปลดหนี้ได้นะก็ง่ายๆครับมันเป็นธุรกิจที่มันเริ่มต้นได้แทบทุกคนเริ่มต้นได้แชร์ได้เลยนะฮะแชร์ได้เลยเพราะาเนื้อหาค่อนข้างดีผมรู้เลยว่าวันนี้ผมจะพูดได้ดียิ้ แชร์บอกพักพวกไว้นะครับเออเพราะว่ามันเริ่มต้นได้คือหลายๆธุรกิจมันปลดหนี้ได้เว้ยอยากจะไปลงทุนเป็นผู้รับเหมาถ้าเกิดคุณคุณคิดราคาได้ดีคุณทํางานได้ถูกต้องคุณก็ปลดหนี้ได้คุณอยากจะทํางานประจําถ้าเกิดว่าคุณได้เงินเดือนที่มากพอคุณประหยัดค่าใช้จ่ายในการทํางานได้คุณก็ปลดหนี้ได้เหมือนกันจริงป่ะวันดีพี่กระตูนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลย เออถ้าเกิดว่าคุณไปทําที่อะไรก็ได้เออที่คุณสามารถสามารถจะเริ่มต้นได้อันเนี้ยมันจะเข้าสู่เส้นทางการปลดหนี้ได้เหมือนกับการลงทุนมีคนมาชวนผมคุณยศมาลงทุนที่นี่สี่ส0 0 0 0กว่าบาทแล้วคุณยศจะได้โบนัสย้อนกลับไปเนี่ยภายใน3เดือนนะเป็นเงินอยู่เกือบร้อยซได้เงินกลับไปเกือบห0 0 0นบาทก็เลยคิดในใจว่าอืมถ้าเกิดกูได้กลับมาหกแสนบาทมันก็โอเคนะกูก็ปลดหนี้ได้เหมือนกันนะ แต่ประเด็นคือกูไม่มีสามแสนบาทแรกไงวะคือเก็ตไหมถ้าเกิดว่างานปลดหนี้นั้นๆเนี่ยมันมันไม่สามารถจะเริ่มต้นได้จริงๆต่อให้ผลประโยชน์มันดีแค่ไหนมันก็ทําอะไรไม่ได้เว้ยเออมันจะไม่ใช่โอกาสของเราทันทีอินดีมมันมีข้อที่หนึ่งเลยคือมันเริ่มต้นด้วยเงินเพียง1,690บาทเว้ยคือเอาจริงๆอ่ะเติมน้ำมันรถเต็มถังครั้งหนึ่งอะรถผมอะแม่งพันแล้ว ไปกินข้าวมื้อหนึ่งสมมุติผมไปนั่งเคฟีแม่ง500แล้วขับรถออกไปข้างนอกจ่ายบินค่าโทรศัพท์จ่ายบินค่าอินเทอร์เน็ตแม่งก็พันกว่าอยู่แล้วคือถ้าเกิดผมจะเจียดเงินมาอีก1690บาทเพื่อมาเริ่มกิจการเนี้ยมันทําได้วะเอาจริงๆเลยคือถึงแม้จะแม้จะไม่มีอี่พันกว่าบาทนี้นะกูก็หาได้อะเออกูไปยืมเงินเพื่อนมาเพื่อนที่กูรู้จักเนี่ยนะเพื่อนที่เรารู้จักกันเนี่ยสมมติเราไปยืมเงินมาเพื่อเริ่มกิจการส่วนตัวมาปลดหนี้ อเนืกอออกป่ะคือผมมื่อไปยืมมาคนละสามร้อยมึงยืมมากี่คนก็ตามแต่ครับได้มาพันหกร้อยเก้าสิบคุณก็เปลี่ยนชีวิตได้แล้วคือคือเวลาเราต้องการจะปลดหนี้เราต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่าเราจะปลดหนี้เสียนะเราไม่ได้กําลังพูดถึงหนี้ดีนะหนี้น้ําดีคือหนี้ที่ต่อยอดแล้วได้เงินกลับมาเอออันนี้เรียกว่าหนี้ดีแต่หนี้เสียคือหนี้ที่ยังไงก็ใช้ไม่หมด แล้วมันก็เสื่อมไปทุกวันมีดอกเบีย้ยเกิดขึ้นตลอดเวลานี่ตัวนี้แหละที่เราจะมาช่วยกันปลดโอเคปะ่ะสวัสดีทุกคนเลยนะครับทำเพี้ยไม่เป็นจ้ทาทาอินดีเปคุณยอดดีกว่าทําอินด,ดีกับ,บพี่ตูนดีกว่านะฮะเอากูลืมเลยเอาไปกันต่อข้อที่หนึ่งของอินดีมันคือมันเริ่มได้เว้ยมันเริ่มด้วยเงินพันหกรสบาททุกคนทุกคนเริ่มได้วันดีพี่เก๋ด้วยจ้าข้อที่สอง โอเคถ้าพันหร้อยเก้าสิบบาทไม่ได้เป็นปัญหากับคุณนะคุณไปต่อข้อที่สองนะงานปลดงานอินดีมทาไมปลดหนี้ได้ข้อที่สองมันทําได้ลหลายครั้งเนี่ยคุณอาจจะเริ่มต้นได้ก็จริงเฮ้ยงานนี้แม่งสมัครฟรีเว้ยงานโพสต์ออนไลน์ในเน็ตเข้าใจป่าเนี่มีบอกให้เขียนผมเจองานนี้มากูก็ไม่เข้าใจว่ามีใครหลงเข้าไปทําได้ยังไงแม่งมานั่งบอกว่าอย่างนี้เว้ยมานั่งบอกว่าให้ไปเขียนนิทานไปคัดลอกนิทาน โอนเงินมาให้เขาก่อนนะสามร้อยบาทแล้วคุณจะได้นิทานไปสิบชุดคุณคัดลอกนิทานสิบชุดนี้เสร็จเขาจะจ่ายเงินให้คุณชุดละชุดละเท่าไหร่ชุดละหนึ่งร้อยบาทจากสามร้อยบาทของคุณถ้าคุณคัดลอกนิทานจบคุณคุณคุณจะได้เงินกลับมาอีกเป็นพันคือเข้าใจไหมมันเราอะ่ะจะต้องเราต้องคิดด้วยนะเว้ยว่าไองานที่เขาบอกให้เราทําอ่ะมันมันเป็นช่องทางไปสู่เงินจริงหรือเปล่า ใครมันจะต้องการนิทานลายมือคุณคือเข้าใจไหมใครมันจะไปต้องการนิทานลายมือคุณใครมันจะไปต้องการไอ้ไทักโคเชใครมันจะไปต้องการไอ้โอ้คือคือคิดให้ดีหน่อยน้องๆพี่ๆนะครับถ้าเกิดว่าเรากําลังเดือดร้อนอ่ะอืมถ้าถ้าเกิดว่าเรากําลังเดือดร้อนเรื่องเงินแล้วเรายังไปเสียเวลากับไอ้เรื่องแบบเนี้ยแม่งไม่ใช่เออ แล้วคุณเสียเงิน300บาทไปคุณนึกว่าจะได้ร้อยบาทกลับมาเหรอตอนมันตรวจนิทานคุณนะตอนมันตรวจนิทานคุณนะ่ะแม่งจะติงกลับมาตลอดเลยคอมเมนต์กลับมาตัวหนังสือไม่ได้แม่งอักษรก็เอียงไอ้นี่ก็ไม่ได้เวน้นบรรทัดก็ไม่ถูกต้องร้อยหนึง่งมึงไม่ได้ละกันแล้วพอเราเบื่อเราก็จะทิ้งเงิน300นั้นไปสุดท้ายแล้วคุณเริ่มได้แต่คุณทํามันไม่ได้จริงๆรงแล้วงานเนี้ยแม่งเต็ม Facebook ไปหมดเลยอยู่ในกลุ่มหางานอยู่ในกลุ่มรายได้เสริมอ่ะ คิดสักนิดหนึ่งครับมันหลอกใช่มันหลอกกันแล้วเอาจริงๆนะครับไอตัวที่มาหลอกกันก็มีแต่เด็กน้อยอ่ะเออมีมีแต่เด็กน้อยที่แบบเออคือคือ,ค,อคือไม่ได้มีความน่าเชื่อถืออะไรให้กูโอนเงินไปหาสุดท้ายก็โดนหลอกแล้วก็เก็บไว้เป็นความทรงจําในใจบอกว่ายังไงเก็บไว้เป็นความทรงจําในใจบอกว่าโอ๊ยงานในเน็ตแม่งไม่มีจริง คุณกําลังจะทิ้งโอกาสที่ของจริงไปจริงๆเลยละคราวงนี้ยอืมใครนะที่ที่มีโอกาสได้หลงเข้ามาฟังไลฟ์นี้นะครับคือคือมันอาจจะรุนแรงนะที่ไปดับฝันของคุณนะครับแต่จริงๆอะ่ะมันมันต้องได้คิดนะเด็กเด็กๆทั้งหลายนะน้องๆทั้งหลายนะคิดให้ดีก่อนเขาจะเอานิทานคุณไปทํเส้นตีนอะไรมึงปิ้นมาไม่ถึงแผ่นระบาดเป้า่าเออ คิดให้ถึงปลายทางก่อนนะครับที่อินดีมทำไมผมถึงบอกว่าเริ่มได้1,690โอเคสองคุณได้สินค้ามาด้วยนะอีกร้อเนี่ยไม่ใช่ใจ่ายไปเปล่าเปล่าปี้ปีนะจ๊ะสองมันทำได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมีคนแบบพวกเราเนี่ยช่วยคุณทำาลหลายๆคนครับติดต่อมาบอกว่าพี่ยศถ้าเกิดว่าผมหาคนไม่ได้ผมจะได้เงินไหมผมไม่ได้ตอบกลับไปนะว่าแผนการตลาดเป็นยังไงแต่ผมบอกกลับไปว่าน้องถ้าน้องทำคนเดียวอ่ะพี่เชื่อว่าน้องจะหาคนได้ยาก แต่ที่เจ๋งกว่านั้นคือกูไม่ปล่อยให้มึงทําคนเดียวไงครับทีมเราจะช่วยคุณทําครับเออเนี่ยคนใกล้ตัวโดนหลอกไปแล้วจากงานแบบนั้นเยอะเยอะมากจ้าคนโตก็โดนกันเยอะเออนะฮะด้วยความที่เข้าใจว่าเงินไม่กี่บาททิ้งไปก็ไม่เสียดายรวมกันแล้วว่ากี่บาทละจ้าที่อินดีมเราจะช่วยคุณทําเราจะไม่ปล่อยให้คุณไปคัดนิทานนะเราจะไม่ปล่อยให้คุณไปถักโคเชครับเชื่อผมเด พวกเราจะช่วยกันทําหมดอ่ะหาคนไม่ได้ที่คุณหาคนไม่ได้เพราะคุณทําคนเดียวแต่ถ้าคุณมาทํากับเรามันได้เออไม่รู้เรื่องสินค้าเพราะว่าคุณศึกษาคนเดียวมาทํากับเราเราช่วยโอเคเบ้าเอ้ยไลฟ์นี้เริ่มดีละเริ่มดีละแชร์กันฮะแชร์กันเริ่มดีละแชร์ลงกลุ่มไอ,ไอ้ไอ้พวกคัดลอกนิทานเนี่ยแชร์แม่งเลยครับเออแล้วถ้ากลุ่มพวกนั้นมีปัญหากับผมมาคุยกับผม มึงม,มึงกล้ามาคุยกับกูหม้ว่ามึงไม่ได้หลอกไอ้เฮียเอ้ยขอโทษของขึ้นคือลูกลูกหล,ลานน่ะแม่งเด็กน้อยของเราอะ่ะแบบลูกหลานเราเขากําลังเดือดร้อนเงินน่ะแล้วเขาไปหางานแบบเนี้ยเสร็จแล้วก็ไปโดนไอ้ส้นตีนแบบเนี้ยหลอกแม่งไม่โอเคอ่ะคือมันไม่โอเคสุดๆเลยอ่ะไม่ต้องมาหลอกกันดีวะคนไทยแม่งกําลังลําบาก เออคนไทยแม่งกาลังต้องการรายได้เสร็จแล้วมึงก็ไปหากินกับความหวังของคนอื่นเขามึงจะบ้าหรือเปล่ามาทําอินดีมถ้าอายุสิบแปดปีขึ้นไปแล้วมาทําอินดีมเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวพวกเราทุกคนที่พิมพ์กันอยู่ตอนเนี้เดี๋ยวช่วยอืมเริ่มได้เพราะมันถูกได้สินค้าไปใช้ทําได้เพราะมีทีมมีทีมช่วยทํางานได้เงินเยอะที่อินดีมฮะ การจะปลดหนี้ได้เนี่ยคุณเริ่มได้จริงคุณทําได้จริงแต่ถ้าผลตอบแทนมันน้อยมันจะไปปลดหนี้ได้ยังไงจ๊ะมันปลดหนี้ไม่ได้จริงไหมเพราะฉะนั้นประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยอือประเดน็นอยู่ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเองเลือกงานที่เริ่มได้เลือกงานที่ทําได้ตัวเองต้องเลือกงานที่มันได้เงินเยอะพอที่จะปลดหนี้ด้วยที่อินดีมเนี่ยมีรายได้ให้คุณเริ่มต้นตั้งแต่วันละ4ี่รอถึงวันละ5 2 0 0ันหรือวันละ800บาทถ้าเกิดว่าคุณเป็น1,690อบมานะ คุณได้โอกาสคุณมีโอกาสได้รับผลประโยชน์สูงสุดวันละ800บาทก็ก็วันละ800เดือนเท่าไหร่เดือน20,000เฮ้ยโอเควะเอาวะเดือนนึงไม่ถึง2 0 0 0 0เดือนนึงได้กลับมา5,000ันกูเริ่มต้นไป1,690บาทกูก็คุ้มแล้ววะแล้วปีหนึ่งครับคุณไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยปล่อยให้ระบบมันทำงานของมันปล่อยให้พวกเราเนี่ยให้กับระบบเนี่ยมันทางานของมันให้การเรียนรู้แบบนี้มันทางานของมันแล้วคุณก็จะมีรายได้แบบนี้เกิดขึ้น เห็นไหมว่ามันได้เยอะพอพอมันได้เยอะพอคุณก็จะปลดหนี้ได้เว้ยครับอีกอันหนึ่งได้เร็วพออ่ะทวนกันนะเริ่มได้พ6 9 0กราทำได้เพราะทีมาช่วยคุณทําไม่ได้ให้คุณไปคัดลอกนิทานคนเดียวเราช่วยกันคัดลอกทุกคนทุ้ยไม่ใช่ <laughs> สามฮะต้องได้เงินเยอะสี่ครับต้องได้เร็วพอจริงๆ คุณจะทํางานอะไรก็ได้อย่างที่ผมบอกเริ่มต้นไปคุณจะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณจะเปิดร้านอาหารผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่คุณจะต้องคิดแค่นี้เองว่าคุณเปิดไปแล้วคุณเริ่มได้คุณทํามันได้จริงแล้วรายได้หรือกําไรมันเยอะพอไหมถ้ารายได้หรือกําไรมันเยอะพอโอเคข้อต่อมามันเร็วพอไหมคุณวางแผนจะปลดหนี้เมื่อไหร่วางแผนจะปลดหนี้อีกสมเดือนข้างหน้าอีก3เดือนบ้นแม่งจะถูกยึดรถแป้งจะถูกยึด ออคุณวางแผนจะปลดหนี้แต่สิ่งที่คุณกําลังทําอยู่ตอนนี้ไอ้เชี่ยรับเหมามากว่างานจะเสร็จล่อไปหกเดือนบ้านกูโดนยึดเรียบร้อยแล้วคุณนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกทํางานอะไรก็ตามแต่มันต้องได้กลับมาเร็วพอด้วยมันจะต้องเพียงพอมากพอแล้วก็เร็วพอกับหนี้สินของคุณเออแบบที่ยุ้ยมันสรุปไว้เลยต้องเริ่มต้นได้ที่อินดีมเริ่มที่หกพัออพันหก้อ้าสิ ทำได้เพราะที่อินดีมีทีมช่วยคุณทําแบบมืออาชีพเลยอีมนุษย์เงินล้านแบบผมเนี่ยจะมาช่วยคุณทําเองได้เยอะพอมีโอกาสได้เงินตั้งแต่เดือนละสองหมื่นเดือนละแสนห้าหรือเดือนละห้าเดือนละล้านสองแล้วแต่คุณเลยข้อที่สี่ครับได้เร็วพอเพราะที่อินดีมจ่ายให้คุณอาทิตย์ละหนึ่งครั้งการคํานวณผลประโยชน์ที่นี่คานวณให้คุณทุกเที่ยงคืนวันไหนก็ตามที่การประชาสัมพันธ์ของคุณได้ผล เขาจะคำนวณผลประโยชน์ที่คุณเที่ยงคืนไว้พอคำนวณผลประโยชน์ที่คุณเที่ยงคืนเสร็จเรียบร้อยปับป๊บเขาจะรวบฮะจันทรอังคารพุธเพื่อหาสุขเสาร์อาทิตย์รวบพึบเจ็ดวันไปจ่ายให้คุณในวันศุกร์วันศุกร์คุณจะได้เงินก้อนมาก้อนหนึ่งส่วนตัวของยศเองเนี่ยที่ยศทํากิจการนี้มาแล้ว9เดือนเนี่ยทำอินดีม,มาแล้ว9เดือนเนี่ยตอนนี้เฉลี่ยรายได้จากทั้งบ้านนะสัปดาห์ละประมาณหนึ่งแบาท ไม่ได้โม้เลยกูเสียภาษีเต็มครับใครใครใครอยากจะเห็นเอกสารภาษีนะติดต่อมาเดี๋ยวผมให้ดูคือคือเนี่ยมันของจริงนะเนี่ยคือของจริงเลยแต่ผมทำมาแล้วเก้าเดือนแล้วผมไม่มีงานประจำนะผมไม่ได้ทำงานประจำในเวลาที่พี่พี่ทำงานประจำผมทำอินดีมในเวลาที่พี่ๆโพสเฟซบุ๊กเรื่องงานประจำผมโพสเรื่องอินดีมในเวลาที่พี่พี่คุยกับเพื่อนชวนกันไปเที่ยวผมเชิญชวนคนอ <kah. S 1> ินดีมไปเที่ยว ครับผมทำอินดีม24ชั่วโมงต่อวันติดต่อกันมา9เดือนส่งผลให้วันนี้ยศตัวยศและครอบครัวเนี่ยนะมีรายได้เฉลี่ยสัปดาห์ละหนึ่งแสนบาทพี่ๆหลายๆคนอาจจะเห็นผมซื้อของเล่นโน่นนั่นนี่ของไร้สาระไปเยอะแยะมากมายครับพอานี่สินมันหมดแล้วเว้ยแล้วยศจะบอกสิ่งที่ดีๆที่สุดให้คุณก็ทำได้ไอ้อันนี้เคล็ดลับสวรรค์เลยนะเว้ยคุณก็ทำได้ แบบยศเนี่ยถ้าพี่ทํางานน้อยกว่าผมน้อยกว่าผมขอโทษถ้าพี่ทํางานน้อยกว่าผมไปห้าสิบเปอร์เซ็นตแล้วพี่มีรายได้น้อยกว่าผมไปห้าสิบเปอร์เซ็นตเก้าเดือนแทนที่พี่จะได้ห้าล้านพี่ได้แค่สองล้านขาดทุนบรรทัดไหนพี่ได้อา้าพี่ได้แม่งแค่หนึ่งเปอร์เซ็นอุ้ยคุณยศแม่งทำร้อยเปอร์เซ็นเนาะงั้นเอาเป็นว่าพี่ทําแค่หนึ่งเปอร์เซ็นของคุณยศแล้วกันครับ ถ้าเกิดว่าพี่มีรายได้หอร์ซ็นของผมเก้าเดือนผ่านไปพี่มีรายได้เสริมเข้ามาห้าแสนกว่าบาทผมห้าล้านชีวิตพี่ก็เปลี่ยนแล้วครับจริงไหมวันดีพี่ต้อมวันดีพี่ๆทุกคนที่พิมพ์เลยนะฮะผมอ่านอยู่ทุกข้อความเลยนะแค่ไม่ได้ทักผมเห็นว่ามันอยู่ในเนื้อเรื่องของเรามันแจ๋วมากเออเอาจริงไหมแม่งมีทิปท่องเที่ยวฟรีอีกขอบคุณมากเลยครับคนที่ทักมาเมื่อกี้นะฮะพี่พี่ทองเพชรใช่ไหม ดูใบผมก็ไปมาแล้วไปมาฟรีๆกับอินดีมเลยฮ่องกงเดี๋ยวเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นคือฮ่องกงข้างที่สองมีมาลดีฟมีอิตาลีมีมาเก๊าทั้งหมดนี้คือทริปที่ผมได้แล้วนะรอแค่ถึงเวลาแล้วก็ไปเท่านั้นแล้วพี่ๆก็ไปแบบนี้ได้ผมไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยไปต่างประเทศอะ่ะอินดีมจัดให้เคล็ดลับดีๆจะมาตอนท้ายใช่ฮะ <laughs> ผมเตรียมไว้แล้วครับพี่กรอน <laughs> เออ เพราะฉะนั้นวันนี้ชวนกันตรงๆครับถ้าเกิดว่าไลฟ์นี้ไปโดนใครไปกระแทกหัวใจใครหรือไปโดนไอ้คนที่กําลังหลอกลวงใครอยู่นะงานอินดีมผ่านสคบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมึงโทรไปเช็คสคอบอ,อุ้ยโดนแว่นตัวเองโทรไปเช็คสคอบอได้เลยว่าอิ e นดะีมจดทะเบียนสคอบอถูกต้องหรือเปล่าอืมพี่น้ำส้มทีชัยครับเดี๋ยวจะมีคนติดต่อไปหาข้อมูลไอ้ติดต่อไปให้ข้อมูลพี่โดยตรงเลยฮนะนี่พี่แตงบอกไปด้วยคนคะ่ะไปด้วยกันพี่ อิตาลีนะฮะอิตาลีไปล่องเรือนะฮะออไปที่เวนิสกันคือคราวนี้อย่างที่อย่างที่ผมบอกไงถ้าอยากจะปลดหนี้อยากจะเปลี่ยนชีวิตมันอาจจะมันอาจจะต้องแบบเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแล้วเลือกจากสี่ข้อนี้ให้ได้ไปเลือกงานที่พี่เริ่มได้ราคาถูกครับไปเริ่มงานที่พี่ทำได้มีทีมช่วยครับไปเริ่มงานที่มันได้ผลประโยชน์เยอะจ่ายแม่งสี่ร้อยจ่ายแม่งเดือนละเท่าไหร่อะ เดือนละแปะเดือนละสองหมื่นเดือนละแสนห้าเดือนละล้านสไปให้ไปเลือกงานที่มันได้เงินเยอะได้เงินเร็วผมพูดไปหมดแล้วพี่พี่ไปย้อนดูครับแล้วแม่งเสือกอยู่ภายใต้กฎหมายกูไม่ต้องมาหนาวๆร้อนๆว่ารายชื่อกูจะถูก DSI จับเมื่อไหร่เพื่อนผมเพิ่งถูกจับไปเมื่อ3วันที่แล้วเนี่ยกับธุรกิจแม่งมันนี่เกมอะมันนี่เกมที่ถูกจับกันเมื่อประมาณ4ีหปีที่แล้วอะ เพื่อนผมเพิ่งถูกจับไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับตัวบริษัทเกมไปตั้งแต่ห้าปีที่แล้วแต่เมื่ออาทิตย์กว่า,วาที่ผ่านมาเพื่อนผมเป็นแม่ทีมบริษัทมันนี่เกมแม่งเพิ่งถูกจับครับเขาเพิ่งตามตัวจับได้ถามจริงๆคุณมีความสุขกับการเล่นมันนี่เกมได้เงินกลับมาเยอะแยะมากมายบริษัทเกมไปแล้วคุณคิดว่าคุณรอดผ่านมาห้าปีเฮียโดนจับตอนนี้ติดคุกครับ ผมเลือกทำอินดมีมันอาจจะไม่ใช่บริษัทที่ดีที่สุดครับแต่มันเป็นบริษัทที่ถูกต้องกฎหมายประเทศไทยจ่ายภาษีเต็มเริ่มต้นได้ถูกมีทีมทำงานจ่ายเงินเยอะจ่ายเงินเร็วทำไมถึงจะไม่ทำคุณจะเอาความโลภของคุณไปตัดสินใจทำมันนี่เกมแล้วก็ไม่รู้จะเกมวันไหนจริงๆหรอพังนะฮะพี่น้องแม่งผมเห็นเพื่อนผมติดคุกไปนี่แบบโอ้ยเฮ้ย บริษัทมันโดนจับไปตั้งหปีที่แล้วตำรวจยังตามจับแม่ทีมอยู่เลยตอนนี้เลือกของที่มันถูกกฎหมายดีกว่าวันนี้โชคดีได้ทานสไลด์สดด้วยจริงๆเลือกของที่มันถูกกฎหมายดีกว่ามันอาจจะทําไม่ง่ายนะครับผมไม่ได้บอกผมไม่ได้บอกนะว่ามีบรรทัดไหนที่บอกว่าอินดีมทาง่ายกว่าที่อื่นไม่ใช่นว้ยมันอาจจะต้องเหนื่อยมันอาจจะต้องทุ่มเทมันอาจจะต้องต่อเนื่องแต่มันทําได้ พวกเราพี่ๆทุกคนที่พิมพ์กันอยู่ตอนเนี้ทําให้ดูแล้วมันทําได้โอเคปะ่ะพวกเราพร้อมจะช่วยใครพร้อมจะช่วยพิมพ์บอกหน่อยพิมพ์บอกหน่อยครับอย่าเพิ่งฝากร้านนะแค่พิมพ์บอกมาให้เฉยว่าใครพร้อมจะช่วยบ้างเออเราได้เงินกันไปคนละเท่าไหร่แล้วฮะใครที่ได้ดูไลฟ์นี้นะครับจัดมาครับประสานมาทำได้เลยมาทำด้วยกัน ไม่ต้องไปกลัวผมอะปากร้ายผมรู้ตัวแล้วจิตใจผมก็ไม่ได้ดีงามงดงามมากมายนะักไม่ใช่พ่อพระผมพูดอะไรตรงไปตรงมาครับผมพูดจริงเพราะว่าเพื่อนผมเพิ่งโดนไปเออโอเคปะ่ะก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนได้ส่งต่อเนื้อหาที่มันดีแบบเนี้ยที่มันถูกต้องแบบเนี้ยนะครับนี่นี่โค้ดไหมพูดไว้ดีมากไม่เอาครอบครัวไปเสี่ยงแน่ๆอืม ถ้าพี่หมดแรงพี่นึกถึงผมไว้ผมพร้อมจะอยู่เคียงข้างพี่ๆครับหน้าใสเพราะตังค์เข้าเยอะจ้า <c oughs> <c oughs> เห็นไหมคนพร้อมช่วยเต็มเลยมึงเลือกเอาเลยชอปปิ้งเลยครับถ้าพี่เป็นคนใหม่ที่เข้ามาฟังนะหรือเป็นผู้มุ่งหวงังผ,ผู้สนใจนะพ,พี่เลือกชอปปิ้งเอาเลยครับว่าพี่ชอบใครพี่กดไปดูรูปโปรไฟล์ก่อนเลยดูชื่อมันในเฟซก่อนเลยครับพี่ชอบใครพี่ทักไปเลยฮนะ เราช่วยกันทั้งทีมโอเคปะ่ะตอนนี้ลูกผมน่าจะมอบตัวใกล้เสร็จแล้วนะฮะลูกผมทําผิดกฎหมายไม่ใช่เล่นไปแล้วนะรอบตัวโรงเรเียนนะอ่ะก็มาถึงช่วงท้ายกันนะครับนะฮะช่วงท้ายกันนะครับที่พี่ๆฝากร้านกันไว้นะครับผมจะมามอบเกล็ดในการใช้ชีวิตนะครับก็เตรียมกระดาษเตรียมปากกาไว้นะครับเกล็ดพวกนี้จะทําให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นเสมอนะครับในระหว่างนี้ก็ฝากร้านกันเอาไว้นะฮะ วันนี้ครับสิ่งที่เกร็ดที่ผมจะมาฝากนะครับเป็นเกร็ดของการเลือกปลาสดครับฮะเลือกปลาสดคือหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าการเลือกปลาเป็นยังไงแต่ก็ยังมีหลายๆคนนะที่ไม่รู้นะครับว่าเวลาเราไปตลาดแล้วต้องไปเลือกปลาเนี่ยเลือกปลายังไงให้มันได้สดจริงๆนะครับผมจะมาจะมาแนะนําไว้ละกันปลาที่สดนะครับพี่จะต้องดูที่ท,ที่ที่ตัวเหงือกมันนะพี่ต้องเปิดเหงือกเลยนะฮะอย่าดูแค่ภายนอกนะครับ เปิดเหงือกดูเหงือกจะต้องเป็นสีแดงองชมองชมพูนะครับสีแดงอมชมพูเลยนะแล้วก็ลูกตาของปลาจะต้องใสามากๆต้องใสกลิ้งเลยนะครับถ้าเกิดตาเริ่มขุ่นแล้วเนี่ยแสดงว่าปลาตัวนั้นอาจจะตายมานานแล้วอาจจะไม่สดนะครับเราเอาเราอาจจะได้ของไม่ดีกลับบ้านโอเคไหมเพราะฉะนั้นการเลือกปลาคือดูเหงือกนะฮะเหงือกเป็นสีแดงอมชมพูและตาปลาจะต้องสดมากคนหลายๆคนครับเลือกผิด จำไว้ให้ดีๆเลยนะครับถ้าเกิดคุณไปเลือกเจอตัวที่มีกระดองนะครับมีกระดองแล้วมีก้ามนะฮะถึงตาจะใส่แค่ไหนนั่นก็ไม่ใช่ปลานะครับอันนั้นคือปูนะฮะปลาจะต้องไม่มีกระดองแล้วไม่มีก้ามนะฮะโอเคไหมถ้าอยากจะได้ปลาสดอย่าไปเลือกตัวที่มีกระดองและมีก้ามเพราะอันนั้นมันปูนะจ๊ะที่รัก สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามาชมไลฟ์กับเรานะแล้วเอาไว้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่นะจ๊ะตอนนี้ก็ฝากร้านกันเอาไว้ละกันขอบคุณมากครับบ๊ายบายระวังให้ดีนะครับปลากับปูจะแยกกันยากมากนะฮะถึงตาตาจะใสแค่ไหนถ้ามีกระดองและมีกล้ามมันคือปูนะจ๊ะพี่น้องไปละบ๊ายบายส <laughs> วัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับในไลฟ์ต่อไปขอบคุณมากครับ